ช่องวางแก้วสามารถทำความเย็นได้ด้วยซันรูฟแบบเต็มบาน นี่ได้เกียร์ 4 wheel ด้วยนะ มี SUV มานำเสนอนะครับ เป็นแบรนด์รอง แต่ออปชั่นในรุ่นเนี่ย ปีรุ่นเดียวกันหรือ segment เดียวกันนะครับ สู้เขาไม่ได้ คันนี้จัดมาให้เต็มสุดแล้ว Nissan X-Trail 2.5i คันนี้ได้เกียร์ 4 wheel ด้วยนะ เป็นแบบไฟฟ้านะครับ หมุนเข้าง่ายๆเลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มี daylight ให้ตัดหมอกมาให้คู่หนึ่ง ล้อแม็กเดิมโรงงาน ยางมิชลินตัวท็อปด้วย กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว LED กล้อง 360 องศา มือเปิดโครเมียม กุญแจ keyless ครบ 2 ดอก rack หลังคา ระบบห้ามเบรกได้มาดิส4ล้อดู จัดเต็มแบบนี้ ฝาท้ายนะครับ อยู่ครบเต็มเลเวลเลย สปอยเลอร์หลัง ไฟเบรกทั้ง3ปัดฝนหลัง กล้องมองหลัง built-in มาให้ด้วยนะครับ และฝาท้ายเปิดปิดแบบไฟฟ้าแบบนี้ ที่สำคัญนะครับ SUV ตัวนี้พิเศษหน่อย มีเบาะแถว 3 ให้ด้วยนะครับ หรือถ้าไม่ใช้สามารถปรับพับได้แบบนี้ ขนสัมภาระได้เลย ไฟ welcome light ดิวซิเลตด้วย 1 ช่องนะ สีเต็มไม่มีต้องทำอะไรแล้วได้เป็นสีขาวมุกด้วย ที่ภายในคันนี้นะครับ อย่างเนียนเลยเลขไมล์ได้มาที่ 80,000 กิโล ไมล์น้อยมาก คอนโซลเนียนๆแอร์แบ็กด้านหน้าได้มาคู่หนึ่ง จอ built-in เดิมจากโรงงานมีระบบ Navigator ด้วยนะครับ พวงมาลัย multifunction แอร์ dual แยกซ้ายขวาเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดมี shift lock สามารถจอดแปะได้เบาะหนังสีดำแบบปรับไฟฟ้าด้วยนะดู โหมดฟังก์ชัน 4 wheel traction จัดมาให้เต็มเลยแถว 2 ก็อยู่บ้านสมบูรณ์พร้อมใช้งานแถว 3 ก็ยังเนียนๆอยู่เลย มาพร้อมกับหลังคาซันรูฟแบบเต็มบาน ด้านหลังมีแอร์แยกตอน 2 ให้ด้วย มาที่ห้องเครื่องนะครับ โอ้โห โคตรเนียนดูน็อตฝากระโปรงแก้มซ้ายขวาไม่มีขยับเลย เครื่องนี่ใหม่กิ๊ก แห้งๆ ไม่มีเยิ้มไมล์ 80,000นะเนาะเบ้าโช้คซ้ายขวาเดิมสนิทรอยอาร์คห้างอยู่ครบทุกจุดทุกตำแหน่งแบตเตอรี่ GS ด้วยนะครับผ่อน 9,500 449,000